นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายวิชามหาคุณอดีตกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ระบุว่าปปช.ไม่สามารถที่จะถอนฟ้องคดีสลายการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่อยู่ในชั้นศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ว่าถือเป็นความเห็นตนนั้นทราบมาจากข่าวขณะนี้ปปช.กำลังพิจารณาฝ่ายกฎหมายบอกว่าสามารถถอนได้และตัวกรรมการปปช.เองก็มีมติว่าทำได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำต่อข้อถามที่ว่าถ้ากลุ่มพันธมิตรนั้นไม่เห็นด้วยสามารถที่จะยื่นให้ศาลฎีกานั้นตีความได้หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าถ้าทางด้านของเขายื่นฟ้องก็ต้องดูว่าศาลนั้นจะอนุญาตหรือไม่ถ้าศาลยังไม่อนุญาตก็ยังตีความอะไรไม่ได้แต่ถ้าศาลอนุญาตคุณก็จะไปตีความอย่างไรต่อก็ว่ากันไป
ส่วนหากจะไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อตีความว่าปปช.สามารถยื่นถอนฟ้องได้หรือไม่สามารถทำได้หรือไม่นั้นนายวิษณุบอกว่าสามารถยื่นตีความได้แต่อยู่ที่ว่าใครจะเป็นคนยื่นและยังนึกไม่ออกว่าจะไปด้วยช่องทางไหนเพราะการจะถอนฟ้องไม่ใช่กุญแจเอาคำฟ้องใส่ซองกลับบ้านได้เลยต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งได้ไต่สวนไปแล้วครั้งหนึ่งซึ่งถ้าศาลไม่อนุญาตทุกอย่างก็จบลงแต่ถ้าศาลอนุญาตก็เชื่อว่าสามารถถอนได้นะคะเมื่อผู้สื่อข่าวถามต่อไปว่าประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาที่ปปช.อ้างว่ามีอำนาจถอนฟ้องคดีได้นั้นจะนำมาใช้กับศาลฎีกาได้หรือไม่เรื่องนี้นะคะคุณวิษณุก็บอกว่าในพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนั้นไม่ได้มีการระบุถึงเรื่องนี้ไว้นะคะแต่ว่าในข้อกำหนดของประธานศาลฎีกาว่าด้วยการพิจารณาคดีของศาลฎีกานั้นบอกไว้ว่าอะไรที่ไม่ได้อยู่ในข้อกำหนดให้นำประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาใช้โดยอนุโลมส่วนกฎหมายของปปช.ไม่ได้มีข้อกำหนดในเรื่องนี้ไม่มีก็คือไม่มีนะคะแต่ว่าเมื่อไม่มีจะแปลว่ายื่นได้หรือไม่นั้นก็ต้องลองยื่นดูค่ะ
นายวิษณุยังกล่าวอีกด้วยนะคะว่าศาลนั้นจะอนุญาตหรือไม่อยู่ที่2ประเด็นนั่นคือ1ตามข้อกฎหมายสามารถจะถอนฟ้องได้หรือไม่กับ2ถ้าทำได้ก็อยู่ที่ว่าควรจะใช้ดุลพินิจหรือไม่แต่ควรที่ควรหรือไม่ควรเนี่ยเช่นเวลาการยื่นเรื่องต่อไปที่ศาลและศาลจะเป็นผู้พิจารณาโดยศาลอาจจะพิจารณาแล้วเห็นว่าโจทก์ไม่สามารถที่จะถอนฟ้องได้ก็ถือเป็นอันจบและก็จะได้เป็นบรรทัดฐานในทุกคดีที่ปปช.นั้นสั่งฟ้องและถ้าปปช.คิดว่าจะถอนฟ้องก็ต้องเตรียมรับมือกับความวุ่นวายที่อาจจะขึ้นด้วยจึงอยากให้ดูข้อกฎหมายว่ามีอำนาจหรือไม่และจะต้องพิจารณาว่าศาลจะอนุญาตด้วยหรือเปล่ารวมถึงต้องพิจารณาว่าสังคมมีความเข้าใจหรือเปล่าว่าที่ทำไปนั้นทำไปเพราะอะไร